J Journey of Customer เส้นทางการใช้บริการของลูกค้า ในขั้นตอนของการให้บริการ เรามักจะมองว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง แล้วเรากำหนดให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่เรากำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่น การให้บริการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของธนาคาร จะมีขั้นตอนการให้บริการประกอบด้วย 1. รับใบสมัครขอสินเชื่อ 1 วัน 2. ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารและหลักฐาน 1 วัน 3. ขอเอกสารเพิ่มเติมจากลูกค้า 1 วัน 4. รอเอกสารเพิ่มเติม 3 วัน 5. รับเอกสารเพิ่มเติมจากลูกค้า 1 วัน 6. ส่งเรื่องให้กรรมการพิจารณา 1 วัน 7. พิจารณาสินเชื่อ 7 วัน 8. แจ้งผลแก่ลูกค้า 1 วัน รวม 16 วัน แต่หากเราคิดในมุมมองใหม่ มองในมุมลูกค้า แล้วแสดงเส้นทางการใช้บริการของลูกค้า ได้ดังนี้ 1. ส่งเอกสารขอสินเชื่อ 1 วัน 2. รอผลพิจารณา 2 วัน 3. รับทราบผลพิจารณา 1 วัน ในมุมมองของลูกค้าที่แสดงเป็นเส้นทางการใช้บริการของลูกค้ามีเพียง 3 ขั้นตอน และใช้เวลา 4 วันเท่านั้น ดังนั้นหากองค์กรใดสามารถมองในมุมของลูกค้า ออกแบบงานให้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ดังตัวอย่างข้างต้น แน่นอนว่าจะถูกใจลูกค้า อีกทั้งเป็นการนำหน้าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วย หลักคิดเรื่อง Journey of Customer เส้นทางการใช้บริการของลูกค้า ถือเป็นหลักที่สามารถนำมาออกแบบการให้บริการได้ในทุกๆกระบวนการ และในทุกๆธุรกิจ เส้นทางการใช้บริการของลูกค้าต้องมองในมุมของลูกค้า ออกแบบงานให้ง่าย สะดวก รวดเร็ว